ลองใช้กล้อง Fuji FinePix HS10
ครับ
นะครับซึ่งสามารถปรับ shutter speed ได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วนะครับวิธีการปรับ
ครับอาจารย์ครับ
shutter speed เนี่ยก็คือว่าเราจะปรับโหมดไปที่โหมด S
S ครับ
นะโหมด S ทีนี้พอโหมด S เสร็จปั๊บเรามาดูที่จอเนี่ยตรงที่จอเนี่ยมันจะมีเลขตัวเลขที่เป็นแบบเช่น100 200 300 250เนี่ยนะ
ครับ
คือเลขของความเร็ว shutter speed นะครับ
อืม
ทีนี้เราหมุนด้วยวงแหวนนี้เพื่อจะปรับความเร็ว shutter speed นะตรงนี้สังเกตนะครับ
อ๋อใช่ครับใช่ใช่ครับ
นะครับ
ตัวเลขก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ทีนี้ เราก็ต้องกล่าวว่าคนที่แสดงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือจะเป็นมิสของเราเนี่ยนะครับซึ่งมีการแสดงมีเคลื่อนไหวตลอดเวลาเนี่ยถ้าเคลื่อนไหวเร็วมากก็ใช้
จะเป็นผู้ใหญ่สองคนนี้ก็ได้ ครับ
speed shutter ที่สูงขึ้นไปอีกนะเช่นเรากล่าวว่าลักษณะการแสดงทั่วไปน่าจะอยู่ตั้งไว้สัก 300 320 นะครับที่320ปั๊บเนี่ยความเร็ว
โอ้ ครับ ครับ
shutter speed มันเร็วถูกไหมแสงมันก็จะเข้าน้อย
ครับ ครับ
พอแสงเข้าน้อยปั๊บรูปก็จะมืดไป
อ๋อ
มืดไปวิธีแก้ง่ายๆ คือเราก็ปิดแฟลชเสียแล้วก็เร่ง
ครับ
ISO ให้สูงขึ้นนะกล้องตัวนี้ ISO อยู่ตรงนี้นะปุ่ม ISO อยู่นี่นะครับ
เอ๊ะแล้วไม่มีปุ่ม I love you เหรอคะอาจารย์
ถ้างั้นต้องกดที่หัวใจพี่เพราะมัน I love you too โทษทีครับอาจารย์เสน่ห์ผมมันอาจจะแรงครับอาจารย์ครับเหมือนพอๆกับกลิ่นตัวครับ
เอ้เขาพูดมาทางผมหรือพูดมาทางคุณกันแน่เลย
ผมไม่รู้ครับ
โอเคเข้าเรื่อง ISO นะครับ เสร็จแล้วเรากดนะครับเลื่อนมาถ้า ISO อยู่ที่100หรือ200 อาจจะไม่เพียงพอนะครับ
ครับ
เลื่อนมาที่ประมาณสัก 1,600 หรือ 3,200 ก็ได้นะครับนะเราผมตั้งไว้ที่
ครับ
1,600 แล้วกันนะครับทีนี้พอ 1,600 แล้วใช้ความเร็ว shutter speed ประมาณสัก 300 เนี่ย กล้องตัวนี้ก็เอาอยู่แล้ว
ก็พร้อมที่จะถ่ายแล้ว
ก็สามารถถ่ายภาพเคลื่อนไหวให้หยุดนิ่งได้
ได้ครับอาจารย์ถ้างั้นการแสดงของเด็กๆก็พร้อมอยู่แล้วเพราะเด็กๆก็มารอพร้อมอยู่แล้วเช่นกันครับอาจารย์
ใช่ใช่
ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูภาพ
นี่ตัวเก่งทั้งนั้นเลยนะ
ตัวเก่งทั้งนั้นเลยนี่ยืนกันเก่งเลยครับอาจารย์ครับไม่ขยับเลยครับสั่นกันอย่างเดียวถ้างั้นเดี๋ยวไปดูภาพการเดินแบบแล้วก็การแสดงจากเด็กๆของเราดีกว่าครับ
ครับตามไปดูครับ
ครับไปดูกันเลยครับ
Nice legs, Daisy Dukes makes a man go. That's the way they all come through like low cut, see through shirts that make ya. That's the way she come through like.
'Cause I just set them up, just set them up, just set them up tonight. I want nobody, nobody but you. I want nobody, nobody but you.
หน้าตาคุ้นๆเหมือนเคยถ่ายแบบอะไรหรือเปล่าเอ่ย
ค่ะ
ใช่ไหมเคยอะไรมาครับ
ถ่าย MV ค่ะ
ถ่าย MV ค่ะ
เหลืองอารามนามพุทธรักษา
อันนี้เป็นโอท็อปประจำตำบลใช่ไหมครับลูก แล้วน้องบัวตองคิดว่าน้องบัวตองนี่หน้าตาเหมือนดาราคนไหนครับ
พี่อาร์มค่ะ
น้องเขาไปทับทางใครหรือเปล่าครับโอ้โหขอส่วนบุญกันใหญ่เลย
สาธุ แม่วุ่นวาย ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ
อ๋ออันนี้ไม่ขอเพื่อตัวเองขอทุกคนมีความสุขโอเคครับขอบคุณมากครับน้องเนย
โอ้ baby เอาบอลหนูไม่มีบอลนี้ไม่เจอ ปาอีปาอีจีมีมี
ด้วยโอ้โหน้องเอ้ย รุ่นนี้ยังมีแฟนคลับด้วยเหรอครับแล้วมีอะไรจะฝากบอกกรรมการกับท่านผู้ชมไหมครับ
กรรมการค่ะหนูทำดีที่สุดแล้วค่ะกรรมการให้หนูที่หนึ่งได้ไหมคะ
เก็บเป็นภาพแห่งความทรงจำทุกครั้งที่เราเดินทางท่องเที่ยวไป เรียนรู้เคล็ดลับเทคนิคถ่ายภาพอันหลากหลาย